ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมกันอีกเช่นเคยนะครับกับ YU XEZENFIRE นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาลงแรงกันอีกเช่นเคยนะครับ ในโหมด solo rank นะครับผม <laughs> เมื่อกี้กดผิดเนาะเอ้ยรับรางวัลก่อนนะ <laughs> ซึ่งผมก็เ ป็นสายเติม
Don't believe Shiro.
เอ้ยไม่ใช่สายเติมสาย
When it comes to the Garcias,
ฟรีนะครับ
I'm the good boy.
<laughs> ขอโทษที่พูดผิด สำหรับวันนี้ก็ solo rank เหมือนเดิมนะครับทำ challenge ซึ่งแต้มตอนนี้ก็มีอยู่ที่ 2,206 คะแนนแต้มนะครับ ซึ่งก็ไม่รอช้ากันเลยเนาะก็ไปเริ่มเกมกันเลย ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่2แล้วนะครับ ที่ผมทำ challenge นี้เนาะเดี๋ยวรอเข้าไปดูในเกมหาห้องนานจังวะ 16 วิแล้ว
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
โอเคนะครับ ก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในแผนที่นิคมร้างนั่นเองนะครับนิคมร้างงั้นหรือ เราจะลงตรงไหนดีเนี่ย ผมว่าผมจะไปลงตรงเกาะเนี่ย ตรงเกาะน่าจะมีคนโดดลงด้วยหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ น่าจะมีแหละสักคนสองคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ผมว่าน่าจะมีตัวนะ อ้าวไม่มีเฉยเลยครับทุกคน <laughs> ก็น่าจะฟาร์มเต็มที่เลยเนาะที่ผมมาทำ challenge นี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างด้วยนะครับ ไม่ใช่อะไรนะ คือไม่แทบไม่มีเวลาว่างเลยแหละ แล้วก็ขี้เกียจตัดต่อไม่มีเวลาตัดต่อคลิปด้วยเนาะสำหรับคนที่ถาม เผื่อมีใครถามเนาะว่าทำไมถึงไม่ตัดต่ออะไรเลย พี่ก็ตอบให้แล้วเนาะแล้วก็ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะสำหรับผู้เล่นที่สายเก็บแต้มโซโล่ไม่มีเพื่อนเล่นเนาะก็นำไปใช้ได้เลยนะครับทุกคนที่ไม่ห้าม เพราะว่าเผื่อมันก็เป็นประโยชน์น้องๆต่อน้องๆซึ่ง เราก็เล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เนาะ ลูกซอง ซึ่ง ผมว่าผมจะเล่นลูกซองดีกว่าไหม ซองควงว่ะ ซองควงนี่ก็ดีนะ พี่ว่าพี่เล่นซองควงน่าจะดีกว่า ทากอน ไม่ใช่ทากอน พูดผิด สามารถ XM8 โอ้กองเหรียญ ตอนนี้คนก็เริ่มลดลงแล้วเหลือ37คนเนาะ ชึบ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  เฮ้ยหมวกเฮ้ยมีตัว เอ้า มันเจ็บจังวะ เขาวิ่งไปไหนละอ้าวโดนระเบิดนะ แตกหนึ่งครับผม ได้1คิวเนาะเกมนี้ เขาใช้ปืนอะไรว่าเมื่อกี้ยิงโคตรแรงเลย แต่ไม่เป็นไร ผมเล่น M4 นี่แหละ ไหนดูซิขอที่อัพเกาะ เราจะซื้ออะไรดี ซื้อชิปปั๊บปืนเลยละกัน แล้วก็ซื้อนี่ซื้อยาฟรีด้วย อัพ M4 นี่แหละ เล่น M4 ก็ต้องอัพ M4 จะไปอัพอะไรล่ะ ไม่คิดว่าเมื่อกี้จะมีคนด้วยนะ จังหวะนี้ได้วิ่ง ใส่บัฟวิ่งไว สักหน่อยเดี๋ยววิ่งไม่ทันวง เฮ้ยสโคป4ทุกคน เฮ้ยผมว่าผมเล่น AK ดีกว่าวะ เล่น AK สโคป4อยู่ไหนเนี่ย อ๋อนี่ไง สโคป2ทิ้งไปนะครับ วงบีบแล้ว ยามีกี่กล่องล่ะเราต้องวิ่งเข้าวงนะ วงแรกอาจจะไม่เป็นไรแต่วงต่อไปนี่ ขอวิ่งไวก่อน skill ทัศยาก็กดไปเลยเนาะ วิ่งวงอยู่ไกลไหมโอ้โหวงโคตรไกลเย็ดเข้ ชิบหายแล้ว แล้ววงอยู่โคตรไกลทุกคน ชิบหายละ เอาไงดีวะมีรถไหมแถวเนี้ย ไม่มีรถด้วย เยี่ยมไปเลย แล้ววงอยู่โคตรไกลแล้วรถพัง ไม่ได้เอาเคนลี่มาด้วย เรามีรถไหมเนี่ยแถวเนี้ย ไม่มีรถเลยเหรอ จะตายหมอกไหมเนี่ย ตรงนี้มีรถไหมเนี่ย ผมว่าผมตายหมอกแน่เลย โอ้โห แล้ววงอย่างแรง แล้ววงอย่างแรง ผมว่าผมตายหมอก <laughs> ผมว่าผมตายหมอกแน่เลย จะตายหมอกหรือไม่ เรียบร้อยตายหมอก <laughs> ตายหมอกเฉยเลย จังหวะนี้ผู้หญิงฝึกผู้หญิงนะครับ ขอสี่แน่ โอ้ยไม่ใช่ ชื่อมันแปลกๆนะ ชื่อมันแปลกๆนะ จังหวะนี้เหลือ5คนฝึกผู้หญิงนะครับ ผู้หญิงมา จังหวะนี้ยิงโดดยิงครับ ขอสี่แน่ยิงไปยิงอวบ ยิงอวบอวบ อวบไปนะครับ 2 คิว ไม่มี เมื่อกี้เราน่าจะขึ้นรถเนาะ อยู่ตรงนั้นไม่เห็น ผมก็ได้ที่7เนาะ ก็คือตายหมอกนั่นเองไม่ได้เอาเคลลี่มา โอ้โหพลาด เดี๋ยวเกมหน้าต้องเอาเคลลี่มาพันละ จังหวะนี้เรามาดูกันนะครับ เกมนี้ก็เหลือ3คนนะ มาดูกันว่าใครจะได้ที่1เฮ้ย จังหวะนี้ขอสี่แนววิ่งเข้าวงแล้วครับ คนนี้น่าจะเป็นผู้หญิงเล่นเนาะ ดูข้างบนเหมือนเห็นตัวข้างบนยิงไปครับ เจ็บนะครับ เจ็บนะ เจ็บนะ บอกเลย จังหวะนี้ ยิเปิด เหมือนจะมีตัวเรียกโดนทางนู้นนะ จังหวะนี้เรียกยิงครับ ยิง ทำไงครับ ทำไง เหมือนตัวนี้จะโดนลุมนะครับทุกคน มันอยู่บนหินนะน้อง ยิงเลย แล้วจังหวะนี้ มาดูกันว่า3คนนี้ใครจะได้ที่1เนาะ วิ่งไปแล้วครับ ยิง โอ้โห เจ็บ เจ็บนะ เจ็บนะ แล้ววงเหมือนจะ ไม่เป็นใจของผู้หญิงคนนี้เนาะ ก็คือวงออกมาทางนี้ จังหวะนี้วงก็บีบมาแล้ว เหมือนด้านหน้าจะมีตัว จังหวะนี้โล่งวงบีบมาที่โล่งด้วย จังหวะนี้บนหินหนึ่งตัว เขามาชาร์จกันแล้วหรือเปล่า นั่นไงเขาชาร์จกันเรียบร้อยครับ จังหวะนี้ต้องแจมแล้ว จังหวะนี้น้อง ยิงดิ จังหวะนี้ติดโดนนะ โอ้โห เหมือนจะเป็นลูกซอง อ้าว ดาวครับ ขอสีแน่ ขอสีแน่ เรียบร้อยครับ กดไลค์ไปหนึ่งทีครับ โอ้โห ขอสีแน่นี่สุดยอดจริงๆ ซึ่งวันที่2ก็บวกมา 46 เท่าเดิมเหมือนเมื่อวานเป๊ะๆเลย <laughs> โอ้ ก็คิวได้ตัวเดียวน่าจะบวกเท่าเดิม ก็จบไปที่อันดับที่7เนาะ ซึ่งวันนี้ก็ damage ที่ 355 เนาะ ยิงแค่ตัวเดียวทำไม damage เยอะจังวะ ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ ใครชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆมาดูกันด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีแต้มอยู่ 2,252 คะแนนนะครับสำหรับวันนี้ขอตัว ลาไปก่อนนะครับ
I believe Shiro. When it comes to the Garcias,
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
I'm the good boy.